หน้าบ๊วยแล้วนะคะ เรามาทำเหล้าบ๊วยไว้ดื่มกันค่ะ บ๊วยเราจะใช้ สองกิโลนะคะ สั่งจากออนไลน์ กว่าจะถึงมือเราบ๊วยก็สุกพร้อมทำพอดีเลยนะคะ มีเหล้า สี่สิบ ดีกรี สองขวดนะคะ แล้วก็โซจูอีกหนึ่งขวด น้ำตาลกรวดอีกหนึ่งกิโลกรัมนะคะ แล้วก็โหล แปด ลิตร ลูกช้ำแบบนี้เราจะไม่เอานะคะ จะคัดทิ้ง ช้ำจากการขนส่งนะคะ นำบ๊วยมาแช่น้ำสักหนึ่งชั่วโมงนะคะ เพื่อลดความฝาดของบ๊วยนะคะ เราจะแกะขั้วดำๆออกด้วยนะคะ เพราะว่าจะทำให้ขึ้นราได้นะคะ ต้องแกะทุกลูกเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ล้างน้ำให้สะอาดนะคะ จะล้างสักสามหรือสี่น้ำก็ได้นะคะ จากนั้นก็ใช้ผ้าซับหรือทิชชู่ก็ได้นะคะ ซับให้แห้ง แล้วก็นำส้อมมาจิ้มให้เป็นรูนะคะ เพื่อให้น้ำตาลกับเหล้าซึมเข้าบ๊วยได้ง่ายขึ้นนะคะ จากนั้นเราก็ใช้เหล้า สี่สิบ ดีกรีนะคะ เช็ดทำความสะอาดขวดโหลนะคะ เพื่อป้องกันแบคทีเรีย เราก็ใส่บ๊วยเข้าไปในขวดโหลนะคะ ใส่บ๊วยกับน้ำตาลสลับกันเป็นชั้นๆนะคะ เพื่อให้น้ำตาลละลายได้ง่ายขึ้นนะคะ สูตรสามารถปรับเปลี่ยนได้นะคะ ถ้าใครชอบหวานสามารถเพิ่มน้ำตาลได้อีกค่ะ หรือแอลกอฮอล์เราสามารถใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ ขอให้ดีกรีสูงๆ ประมาณ สามสิบ ดีกรีขึ้นไปจะดีที่สุดค่ะ เสร็จแล้วก็ปิดฝาให้สนิทนะคะ แล้วก็เขียนวันที่เก็บไว้ด้วยนะคะ เราจะเก็บไว้ในตู้ที่แสงส่องไม่ถึงนะคะ หรือจะใช้ผ้าคลุมไว้ก็ได้ค่ะ หก เดือนขึ้นไปสามารถดื่มได้ค่ะ หรือว่าถ้าใครอยากได้รสชาติที่ดีที่สุดควรเก็บไว้หนึ่งปีนะคะ นี่ก็เป็นโหลที่เราดองไว้ครั้งแรกเมื่อปีที่แล้วนะคะ ก็จะเหลือนิดเดียวแล้วนะคะ เพราะว่าทยอยดื่มจนเกือบหมดนะคะ เดี๋ยวจะมาดื่มแล้วก็รีวิวรสชาติกันนะคะว่าเป็นแบบไหน
มาลองชิมกันดูนะคะ อืม จะไม่มีกลิ่นของเหล้าเลยนะคะ จะมีรสชาติของบ๊วย เปรี้ยวนิดนึงแล้วก็หวานนิดนึงนะคะ คือคือจะไม่หวานมากเพราะว่าไม่ได้ใส่เอ่อน้ำตาลเยอะนะคะ ก็จะได้รสชาติที่ถูกปากมากเลยนะคะ เดี๋ยวมาลองกินลูกบ๊วยกันดูนะคะ <laughs> อืม คือมันนุ่มมากค่ะ แบบกัดไปแล้วมันก็จะ มันละลายในปากเลยอะ อร่อยมากค่ะ ใครอยากกินแบบนี้ลองทำกันดูนะคะ แล้วจะติดใจค่ะ confirm เลย บ๊ายบายค่ะ